สวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็มีคนมาขอดูคอนโด อย่าเรียกว่าเช้าเลยบ่าย 2แล้ว เดี๋ยวต้องไปเปิดคอนโดให้ดูก่อน ก็เพิ่งเห็นในคอมเมนต์ WWDC เปิดตัวแค่ซอฟต์แวร์เป็น software development โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งรู้นะฮะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวต้องไปบอกจอร์จจอร์จน่าจะเห็นในคอมเมนต์แล้วแหละ
และนี่ก็คือสภาพของ Broken Heart Boy ครับ
<laughs> ขี้กระตือก
ตั้งแต่แพ้มังลุปะแล้วก็อกหักต่อจาก Apple ให้ตายเถอะให้ตายเถอะแถมวันนี้ไฟดับอีกครับวันก่อนที่บ้านอิดไฟดับแต่ว่าอิสระโชคดีคือไฟดับวันเดียวกับถ่ายงานคือเขาไล่เปลี่ยนหม้อแปลงครับก็น่าจะใช้เวลาสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมั้งนี่ก็เลยกลายเป็นตื่นแบบด้วยความร้อนก็เลยลงมากินข้าวก่อนดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่กว่าไฟจะมา
ตั้งแต่แพ้มึงรู้ป่ามาที่รักแพ้ย่อยยับเลยนะ รู้สึกมีความเป็นผู้ชนะ
อ้วนไม่ลองคิดบ้างเหรอว่าเอ้ยพี่อะตั้งใจทำให้แบบคะแนนมันน้อยให้อ้วนมีความสุขแบบเนี้ย
พี่รู้ว่าอ้วนตั้งใจทำเต็มที่แล้ว
เอาเหรอแล้วพี่ก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วแหละ ขี้กระตือ
เมื่อวานนะฮะมีในคอมเมนต์สังเกตเห็นว่าในเนี้ยมันมีข้อความเขียนไว้เว้ย มาดู ปึ๊บ มาละ ชัดเจนครับ กูว่าแล้วมึงต้องแดก ตาดีกันมากครับ เยี่ยม
วันนี้ครับพิเศษนิดนึงครับเพิ่งมีก้าวครับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวครับพี่เจ้าก็จะทำการลวกให้พี่จิ๋วพี่จิ๋วเอาเส้นอะไรเดียดูจากรูปการน่าจะชอบเส้นเล็กงั้นกูหยิบเส้นหมี่ หยิบไว้มาพับลงไปแล้วก็ลงไปในน้ำเดือดๆกวนๆเข้าไป จบแล้วนะรีดน้ำออกให้เหลือความชื้นประมาณ 10% แล้วก็ลงชามปั๊บเสร็จปุ๊บเอาน้ำมันกับกระเทียมเจียวใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ทำการโบกหมูสดลงไป อันนี้อะไรอ่ะ
เนื้อของจอร์จ
มันเย็นนะต้องไปลวกให้จิ๋วซะหน่อยเนื้อตุ๋น ปั๊บแล้วก็มาแบ่งกัน ปึ๊บปึ๊บนี่โอ้โหแน่นๆเลยโอ้ยใส่ซีอิ๊วดำเปล่าเอาเส้นหมี่ใช่ไหม
เส้นเล็ก
พี่ลวกเส้นหมี่มาแล้ว
พี่ไม่เอาเส้นหมี่พี่จะเอาเส้นเล็ก
นี่ไงเส้นเล็ก
นี่
เอ๊ะโดนตัว
ต้นตัวบอกขี้กระตือ
เอาน้ำใส่บอ
แม่แล้ว ปึ๊บ
ใส่น้ำใส่น้ำ
โอเค
นี่เป็นอันเสร็จสิ้นอ้วนเลยต้องหัดกินผักบ้างสักหน่อยนะครับเพื่อสุขภาพพี่เป็นห่วง
บอกตัวเองเถอะ
เราก็ไปตรงคนไม่มีสิ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แมวชนะหมาพร้อมนี่เป็นไงครับ อยู่บนรถนี้ โอ้โห อาหารเต็ม
น่าจะราวๆ500กว่าโลครับ
ต้อง นี่ครับอ๋อ
อันนี้เช็คยอดก็ตอนนี้น่าจะอยู่ราวๆสัก1,200ได้ครับเมื่อสัก2-3
นะครับ
วันก่อนก็เอาไปให้ชุมชนแจ่มจันทร์ครับ400 โลทีนี้ทางมูลที่ดวงประทีปนะครับก็สอบถามมาว่ายังพอมีอาหารเหลืออยู่ไหมก็เลยยกมาให้หมดเลยครับเพราะว่าชุมชนคลองเตยเนี่ยเป็นชุมชนใหญ่แล้วก็เราไม่สามารถลงไปแจกเองได้เพราะว่าไม่ชินกับพื้นที่ด้วยแล้วก็ทางกลุ่มประทีปมีความพร้อมกว่าเยอะก็เลยฝากให้มูลที่ดวงประทีปไปแจก
ขอบคุณครับ
ครับ
ได้เลย ขอบคุณครับ ว้าวเต็ม
เมื่อกี้เนี่ยถ่ายไม่ทันเนี่ยปีโรดใส่ผักนี่ยอดโหระพาเนี่ยใส่โชว์โหระพาสดๆโตด้วยลำแข้งของอีโก้
โตยังไง
อีโก้มาขึ้นมาเยี่ยว <laughs> ไม่จริง fake news โหระพาปลูกเองใบสวยเห็นแล้วมันแบบเอ้าใครเราจะอดใจไหวต้องใส่ซะหน่อยมาก่อนเลยหนึ่งคำไม่ต้องพูดพร่ำ ถือว่ามีสังเชิงรอวันที่ชีวิตผกผันผันเปลี่ยนก่อนจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพวกมึงสัญญากูนะอย่าลืมมากิน Enjoy eating ครับวันนี้นั่งว่างๆไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรไม่มีไฟฟ้าทำตัวเป็นแบบมนุษย์สมัยก่อนมนุษย์ยุคหิน
อยู่เถียงนา อยู่เถียงนาไง
อ๋ออยู่เถียงนา
ไม่มีไฟฟ้าก็อยู่เถียงนา
โอ้ ของนะครับของบริจาควันก่อนเห็นเหมือนของบริจาคมันน้อยลงแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
อันนี้มาใหม่แล้ว
ค่ะมาใหม่แล้วตอนนี้ก็ต้องการปลากระป๋องอาหารแห้งนะคะบะหมี่สำเร็จรูปขนมเด็กๆนะคะ
คือจะบอกเลยว่าที่มูลนิธินี่คือแบบส่งของออกเร็วมากคือวันหนึ่งประมาณกี่ชุดพี่
2,000 นี่อย่างน้อย
2,000 นี่อย่างน้อยนะฮะถุงยังชีพ 2,000 ถุงต่อวันแล้วก็แพ็คกันแบบเป็นสายพานเลยสู้ๆนะครับก็ยังรับบริจาคเรื่อยๆครับตอนนี้เดี๋ยวแม่เห็นว่าจะมีโครงการคือจะลงไปสำหรับกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะเลยเพราะว่ากลุ่มนั้นน่าจะต้องการมากกว่าต้องการก่อนแล้วก็แกอาจจะขยายไปกลุ่มพวก homeless อีกทีหนึ่งนะครับวันก่อนเห็นแกไปแจกมาแล้วทีหนึ่งไปสองงาน
กราบขออภัยในสภาพห้องด้วยนะครับพอดีว่าวันนี้เพิ่งมีข่าว Disney Plus เปิดตัวเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกี้ตอนที่เราไฟดับอะทีนี้คือมีใครมีความรู้เรื่องทีวีไหมครับคือไอทีวีพี่จอนเนี่ยอันนี้มันน่าจะปี 2016 โดยประมาณเนาะ
เราซื้อประมาณนั้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบว่ามันเป็นของรุ่นปีนั้นหรือเปล่าอะ
คือมันมี Netflix มันมี YouTube เว้ยแต่ว่าอย่างตอนนั้นน่ะพี่จิ๋วสมัคร HBO Go อะมันก็ไม่มี
คือถ้าใน LG Content ไม่มีมันก็คือไม่มีอะ
แล้วพี่จอก็เลยไปหาในอินเทอร์เน็ตเว้ยมันไม่ได้เหรอคนเขาก็บอกว่ามันไม่ได้จริงๆมันเหมือนต้องเป็นเวอร์ชัน2017ถึงจะได้ทีนี้ก็ลองมาดูก่อนว่ามันมีดิสนีย์ให้โหลดหรือเปล่าวะคืออยากสมัครแต่ว่าถ้ามันโหลดไม่ได้ก็คือต้องซื้อทีวีใหม่อย่างนี้เหรอ
พี่ว่าไม่มี
บึ๊บไม่มี
<laughs> มันเหมือนมันต้องอัปเดตไอ้ LG Content Store เนี่ย
เราก็กดอัปเดตแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเหมือนมือถือตกยุคอะที่รัก
คือต้องทำยังไงอะแล้วเราแบบไม่ช่ำไงเรื่องทีวีอะ software update setting check for update เนี่ยมันไม่มีนี่ no update found <laughs> check for update checking no update found ถ้าอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าพี่จอร์จอยากจะดู HBO Go กับ Disney Plus ในห้องนอนก็คือต้องหาทางเอาทีวีเครื่องนี้ไปไว้ที่อื่นแล้วซื้อทีวีใหม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะยืนเท่าๆกันเลยค่ะ
มาเร็วเดอะแก๊ง
เดี๋ยวมันเอียง
มอบครับมอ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 บด้วย
ข้างหน้าพี่เนี่ย
มาแจกถุงยังชีพที่ชุมชน
คลองไผ่
คลองไผ่สิงโต
พี่ทาบอกว่ามาเจอแม่สามีแล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่าแฟนพี่
เอาแล้วพี่ทาฝากเนื้อฝากตัวเป็นแฟนผม ตายแล้วพี่ทาคือคนนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู
เลือกภาพดีๆนะพี่ทา
สวยทุกรูป
ผ่านวันอย่างยากลำบากครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับพี่จอยก็ประชุมทั้งวันครับถ้าเกิดใครเคยดูโควิดไดอารี่นั่นแหละพี่จอยไม่ค่อยถูกกับฝนสักเท่าไหร่เป็นคนที่สายเลือดใบกระท่อมอะนะทั้งที่ไม่ได้กินใบกระท่อมนะครับแต่ว่าเราชอบแสงอะแล้วเรารู้สึกสดใสเวลาเห็นแดดพอฝนตกก็คือตรงกันข้ามครับลงมาข้างล่างมีคนจะต้องออกไปข้างนอกเราก็เลยมาเป็นโชเฟอร์อ้นจะออกกี่โมง
เนี่ยจะออก
จะพาพี่ไปไหนครับ
จะพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็พี่ต้องเอาเอกสารไปให้บัญชีของพี่ที่คอนโดแล้วมันเป็นซอยเดียวกันกับซูเปอร์มาร์เก็ตไง
อ๋อคือเราจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตพี่จะไปเปลี่ยนชุดนี่ดูชุดพี่สิ น่ารักกับชุดนอนอ่ะ
เหมือนเมื่อคืนเลย
เออใช่ไหม
ใส่กางเกงก็พอแล้ว
ใส่กางเกงไม่พอเปลี่ยนก่อน ไปก่อนนะครับเอาอะไรในซูเปอร์โทรมาบอกนะครับ
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างในซูเปอร์
เอาไอติม
เอาไอติมกูจะได้สักอย่างไหมนี่จริงๆแล้วเขาบอกว่าเวลากลางฝนเนี่ยนะครับให้เดินอ่ะมันจะเปียกน้อยกว่าแต่ใครเราจะอดใจไหวกูวิ่งดีกว่า แวบแวบอุตส่าขออนุญาตขับรถ
ที่ได้มอบของให้กับผู้สูงอายุและคนพิการในชุมชนเราต้องขอขอบคุณคุณแม่มุ้ยหงคุณครูประทีปด้วยที่นำของมาฝากพวกเราขอขอบคุณทีมงานที่ได้ช่วยเหลือพวกเราโดยมาตลอดขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ลุยหงถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะก็ท่านบริจาคมาผ่านมูลนิธิดวงประทีปก็อันนี้ส่งถึงมือแล้วผมก็ตามมาอีกหลายๆท่านที่บริจาคผ่านมูลนิธิก็ขอบคุณเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวน่าจะไปอีกชุมชนหนึ่งมั้งตอนนี้ นี่ครับเราอยู่ที่วัดภาษีนี่ครับเราเอามาให้รอบที่แล้วนี่เงินบริจาคของท่าน แต่ที่นี่คุณพี่บอกว่ามีแต่แมวใช่ไหมครับ
มีน้อยเพราะมุสลิมอยู่เยอะก็จะเลี้ยงแมวเขาไม่ถูกกับหมาใช่ไหม
เราไปดูแมวกันดีกว่า
นี่เขาเฝ้ามิเตอร์น้ำแถวนี้ไม่หาย
นี่เฝ้ามิเตอร์น้ำเหรอ
มิเตอร์น้ำอ่ะจะหายบ่อยมากในชุมชนพอตั้งแต่มีหมาเนี่ยเขาก็จะเฝ้ามิเตอร์น้ำให้
อ๋อชื่ออะไรนะ
เจ้าโด
โดโอ้โหมีหน้าที่ด้วยนะเฝ้ามิเตอร์น้ำนะ <laughs> นี่ครับในนี้คือบ้านแมวนะครับตรงวัดภาษีใครจะมาก็ได้คือเป็นบ้านแมวที่หลบอยู่ข้างในก็ตอนนี้คือผมมาช้าเพราะฝนมันตกเนาะปีน ปกติเขาไม่ให้ปีนนะแต่อันนี้ไม่รอกุญแจละคุณพี่เขาอนุญาตแล้ว เอาไปเข้าไปดูแมวก่อน
ไม่ต้องถอดรองเท้าเข้ามาเลย
เข้าไปได้เลยนะครับมาแล้วเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เข้าไป
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยโอ้ยเต็มเลยเต็มเลย อุ้ยเต้าเต็มเลยอู้ดูตัวนี้ดิดูหน้าตัวนี้ดิโอ้ย เอ้ยเต็มเลยเต็มเลยน่าละครับอยู่กับนอนกัน พวกตัวมันมองกล้องผมมาเลย ที่นี่ถ้ามีใครอยากรับเลี้ยงมาได้ไหมครับ
รับได้ไหมคะ รับได้ค่ะก็มา
รับเลี้ยงได้นะโอ้ยดูหน้าตัวนี้ดิ ดูหน้าตัวนี้ดิ หน้ามันแบบไม่เอาอะไรเลย
โอ้ยถูถูถู
อยู่เป็น <laughs> อายกล้องหน่อยอายกล้องหนูเล่นกล้องหน่อยหนูเล่นกล้องหน่อย หนูเล่นกล้องหน่อย
เนี่ยเราก็มีเหมือนกันเลย
โอ้ยตัวนั้นก็น่ารักตัวนั้นน่ารักอยู่ข้างหลัง โอ้ดูสุขภาพดีทุกตัวเลยนะตัวนี้สวยมากเลย อันนี้นะครับอาหารของที่เราบริจาคกันนะฮะแมวชนะหมาพร้อมมาอยู่นี่แล้ว นอนเต็มไปหมด แต่เราเอาไปให้ในชุมชนด้วยแล้วเอามาให้ที่นี่ด้วยเพราะว่าจำนวนมันเยอะมาก ใครอยากมารับน้องไปดูแลนะฮะติดต่อที่วัดภาษีได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากบริจาคกับวัดโดยตรงให้กับแก๊งน้องๆในนี้ก็ยังต้องการอาหารกับทรายแมวอยู่นะครับส่วนแมวชนะหมาพร้อมของเราก็จะนำอาหารเนี่ยกระจายไปเรื่อยๆตามชุมชนเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ครับตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่แคมป์คนงานนะฮะที่โดนกักตัวนะครับเพราะมีการระบาดนะฮะก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอย
เฝ้า
24 ชั่วโมงนะฮะตรงนี้เนี่ยนอกจากคนงานโดนกักตัวแมวก็ห้ามออกมาครับนี่แต่ไอ้นี่มันออกมาครับผม ไอ้นี่มันหนีออกมาเราเจอคนแหกด่านแล้วทั้งแมวทั้งคนโดนกักอยู่ข้างในแต่ตัวนี้ออกมาได้ไงเรายังไม่รู้ถามคุณพี่หน่อยครับตรงนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อประมาณเท่าไหร่
จริงๆถามว่าเขาติดไหมเขาไม่ได้ติดแต่ว่าเขาจะเอาคนที่ไม่แน่ใจว่าผลออกมายังอยู่ระหว่างรอค่ะไปไว้ตรงปลายนาแต่ตรงนี้เขาไม่ได้ติดแต่ว่าคนนั้นจะเดินผ่านมาทางนี้คือเอามาจากที่อื่นแล้วมากักที่นี่ เลยกลายเป็นทางนี้เลยเดือดร้อนไหมต้องปิดไงฮะ
อ๋อเอาคนติดเชื้อที่อื่นมากักไว้ข้างในสุด
ใช่รอ
ก็เลยต้องโดนปิดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
สภาพของพื้นที่ด้วยผังเมืองด้วยใช่ไหมที่มันไม่เอื้ออำนวยตอนตรงนี้ครับจริงๆเป็นบริเวณที่เข้ามาไม่ได้นะ exclusive พอสมควรนะฮะวัดภาษีเนี่ยกับตรงนี้เนี่ยคือชุมชนที่เรียกว่าชุมชนแจ่มจันทร์เนาะชุมชนแจ่มจันทร์เนี่ยนะครับอยู่ในเขตของวัฒนาก็เรียกได้ว่าที่ผมเดินอยู่เนี่ยคือจุดคลัสเตอร์รอบล่าสุดอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> เขาว่าจุดคลัสเตอร์เลยว่ะ ว่าจะมาดูแมวเฉยๆนะเมื่อกี้คือเราเดินผ่านอาคารที่เป็นคลัสเตอร์แรกเลยแต่ไม่ขอเปิดเผยแล้วกันจริงๆเนี่ยครับในชุมชนเนี้ยผมมาคุยกับคุณพี่เมื่อกี้รู้ข้อมูลบางอย่างมานะฮะเกี่ยวกับการแบบซิกแซกซิกแซกการตรวจโรคหรืออะไรเงี้ยนะฮะไม่พูดแล้วกันเนาะเรารู้ไว้แต่เดี๋ยวหาว่าโจมตีรัฐบาลอีกนะครับไปโอ้โหใส่ชุดผิดใส่ชุดมาเลยป่ะน่ะ ใส่ชุดมาเลยอ่ะ โอ้ตาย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 
หลังจากการขับรถมาอย่างยาวนานกว่า 10 ชั่วโมงครับพี่จอรู้สึกอ่อนล้าแล้วก็ไม่มีแรงเลยครับพี่จิ๋วครับ
เวอร์ โอ้ยขอโทษเวอร์จังเลย
อะไรพี่ขับรถไกลมากเลยนะ
โอ้ไปถึง2 กิโล <laughs> ยังไม่ทันพ้นอ่อนนุชเลย <laughs> หนึ่งสถานีอ่ะ
ไม่รู้เลยอ้วนต้องพาพี่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซื้ออะไรซื้ออะไร
ซื้อขนมขนมขนม
ซื้อไอติมอีกแล้วอ่ะสิ
เฮ้ยไม่เอาไม่บอกไม่บอกมันเป็นสิ่งที่ห้ามคุยกัน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่งแย่งกูซื้อ นี่ครับช้อปปิ้งเสร็จแล้วครับบังเอิญว่าไปดูรายการชื่อดังใน YouTube เขาทำข้าวผัดน่ากินมาก
รายการอะไรนะ
รายการชื่ออะไรวะเชฟหมีครัวเถื่อนอะไรสักอย่างอะ วินเทจมากวินเทจมากเชฟหมีพี่ยังอยู่ไหมผมว่าคิดถึงพี่มากเลยนะเว้ยเหมือนเราเป็นเพื่อนบ้านกันแต่มาตั้งแต่สมัยรุ่นแรกอะ
มาด้วยกัน
เหมือนเราบุกเบิกมา เชฟหมีได้ยินเสียงผมว่าสวัสดีนะพี่นะสบายดีไหมพี่นะอ่ะก็เลยซื้อของมาจะทำข้าวผัดตอนเย็นนี้แต่ว่าไม่ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าให้คนไปดูรายการนั้นดีกว่ารายการนั้นเขาดังอยู่แล้ว
เชฟหมี
<laughs> แล้วก็ซื้อของทำสปาเกตตี้พรุ่งนี้ด้วย
ของเยอะมาก
ที่สำคัญเฮ้ยไอติมพี่อยู่ไหนวะ
อยู่ในถุงนั่นแหละ
อ๋อโอเคคนอื่นจะได้ไม่เห็น
ไม่ต้องห่วงก็อีกอย่างหนึ่งที่จอนชอบกินอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นดูถูกไม่ได้แล้วแม่งหมดแบบกูไม่เหลือให้ซื้อเลยอ่ะกูไม่มีแดกเลยอ่ะ
มาเลยเนี่ยที่ตรงอ่อนนุชน่ะ <laughs> เดี๋ยวที่รักโกรธเขาแน่เลย <laughs> หายากแบบไม่ได้มีทุกห้างอ่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อันนี้ก็ซื้อโหด
ซื้อโหดเหมือนโกรธคนแย่งกินกูซื้อเป็นแพ็คทุกรอบเลยนะกูซื้อ10แพ็คกูได้แดกกระป๋องหนึ่ง
<laughs> ที่เราไม่รู้หรอมันเป็นศึกแย่งชิงน้ำอัดลมที่บ้านคือใครเจอนี่คือขุมทรัพย์อ่ะมันจะอยู่ได้ไม่นาน
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยปิดจ็อบภารกิจวันนี้ครับเสร็จสิ้นใช่มีน้องคนหนึ่งเขาเสนอว่าพี่ถ้าเกิดว่าพี่เปิดระบบให้คนที่ดูอ่ะเขาสามารถใส่ซับไตเติลได้อ่ะเพื่อเอื้อแต่คนที่เขาเฮ้ยอาจจะมีปัญหาด้านการรับฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ดูคลิปรู้เรื่องด้วยอันนี้เห็นด้วยมากๆเพราะพี่จอยก็คุยกับพี่อิดแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่อิดเขาเปิดไว้ใครแวบผ่านมาผ่านทางมาหรือว่าว่างๆอ่ะเปิดไว้ให้ละทำได้นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆอย่างโควิดไดอารี่มันมีเวลาเพิ่ม1วันถ่ายวันจันทร์ลงทวิตวันอังคารลง YouTube เนี่ยใช้เวลา1วันตรงเนี้ยทำซับแต่ว่ารอบเนี้ยเราถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้ทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะมันทำไม่ทันแต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคใครผ่านทางมาแล้วมีน้ำใจเฮ้ยอันนี้ขอบคุณมากเห็นด้วยมากถ้ามันจะมีนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาละ see you tomorrow have a good day Bye.
ถึงบ้านแล้วครับ จากชุมชนแจ่มจันทร์ผมก็ไปต่ออีก 2-3 ชุมชนหลังสน.ทองหล่อนะฮะดีครับ เดี๋ยวไว้วันหลังพาไปดูความ parasite และความแบบ contrast ความเหลื่อมล้ำแม่งมีอยู่จริงอยู่ข้างหลัง นี่เดี๋ยวหาว่าผมแบบเอาเรื่องแบบซีเรียสมาพูดอีกนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้วันหลังพาไปดูกันพอดีวันนี้มันมืดนะฮะ แล้วก็ have a good day people ไว้เจอกันครับ